สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์นะครับจากทางร้าน JKT เดี๋ยวมารีวิวนะครับผมตู้ อ่าบลูทูธนะที่ผมทำเอาไว้ใช้เองตัวนี้นะไม่ได้มาวางขายนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งประกอบได้นะ เดี๋ยวผมมาอธิบายคร่าวๆกันก่อนนะครับนะว่าตู้ลูกนี้มีอะไรบ้างยังไงแล้วก็ต่อแบบไหนนะครับ ก็ลูกนี้เป็นตู้ หกจุดห้า นิ้วนะครับผมก็แม่เหล็กหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็แหลมเนี่ยเป็นแหลมจาน สี่ นิ้วนะครับ แม่เหล็กหนา สิบสอง ตัวนี้ไม่ใช่หนา สิบห้า นะครับผมก็คือเป็นสเปคที่ใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ power ตัวนี้นะครับเป็น power มีไมค์ในตัวนะ ตัวนี้สามารถที่จะต่อไมค์ได้นะครับผมมี Echo อะไรเรียบร้อย ผมก็ลองเทสแล้วนะครับ เสียงโอเคนะครับผมแล้วก็ เปิดดังได้นะครับ ตัวนี้นะ ใช้ไฟได้ทั้ง สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผมลองเทสแล้วนะ ถ้าเกิดเปิดไม่ดังมากนะครับผมไฟ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการอัดแรงๆนะครับ ต้องเป็นไฟ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าคือผมเนี่ย ปกติผมก็ไม่ได้เปิดดังมากนะ ผมเปิดดังแค่พอได้ยินนะครับ แล้วก็เน้นรายละเอียดเป็นหลักนะครับ ผมเลยใช้ไฟ สิบสอง ก็ได้หรือว่า ยี่สิบสี่ ก็ได้ ตอนนี้ผมใช้ไฟ สิบสอง จากแบตลิเธียมก้อนนี้นะครับผม ก็เป็นแบตที่ผมประกอบเองนะครับ ตัวนี้นะ หรือว่าจะใช้เป็นหม้อแปลงอะแดปเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันกินไฟกี่แอมป์นะ แต่ว่าผมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าอัดเยอะๆเนี่ยเสียงแตกนะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ อัดเยอะๆเสียงไม่แตกแต่ตัด แอมป์ตัวนี้นะ ผมลองอัดแล้ว คืออัดแบบเยอะเลยนะครับผมอัดแล้วมันจะตัดแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะครับ ต้องเบาเสียงลงมาแล้วก็ มันจะดังต่อได้นะครับ ถ้าไฟ สิบสอง นะครับ พออัดไปเยอะๆเสียงมันจะพล่าพล่าเหมือนกำลังไม่พอนะครับ อันนี้แอมป์ตัวนี้นะที่ผมเคยลองนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับผม ผมเปิดจากแท็บเล็ตนะ เปิดต่อบลูทูธไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผิดผิด เดี๋ยวผมเปิดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์พอ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา
อันนี้แหลม อันนี้เบสนะครับ
ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชาโรคาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อย อดทนวันนี้อีกหน่อย รอ
นะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะเอาไว้ฟัง ในบ้านนะครับไฟไว้ฟัง แบบว่าบรรยากาศเราตอนเย็นๆอะไรพวกนี้นะครับก็ไปที่ไหนที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็พาแบตเตอรี่ไปนะครับอันนี้ผมไม่ได้ฝังในตู้นะผมไม่อยากฝังในตู้นะครับก็คือผมอยากเสียบแบตหรือว่าผมอยากจะเสียบปลั๊กหรือว่าอะไรได้หมดอ่าไฟสองร้อยยี่จริงๆก็เสียบได้นะแต่ว่าผมตัดออกไปแล้วนะครับผมผมกลัวว่าเดี๋ยวไฟจะลงกราวบ้างอะไรพวกนี้นะครับผมมันอันตรายนะไฟสองร้อยยี่นะครับผมเลยตัดออกไปนะครับผมก็เลยใช้เป็นหม้อแปลงแทนนะครับอ่าลองแล้วนะครับผมระหว่างไฟสองร้อยยี่กับใช้หม้อแปลงสิบสองหรือยี่สิบสี่เนี่ย เสียงดีกว่านะครับไม่ต้องไปใช้ไฟสองร้อยยี่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็เป็นตู้ประมาณนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมก็แจ้งได้นะตัวนี้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับไม่รวมแบตนะ โอเคขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากครับสวัสดีครับ